สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ในงานบัญชี AI ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือ แต่มันคือผู้ช่วยอัจฉริยะของนักบัญชีในยุคดิจิทัล
เรามีทั้งหมด 5 หัวข้อที่จะเล่าให้ทุกคนฟังครับ เริ่มจากหัวข้อแรก ความหมายและวิวัฒนาการของ AI ในงานบริหารธุรกิจ ต่อไปคือการใช้ AI กับงานบัญชีและตัวอย่างจริง
AI ยังสามารถช่วยในการทำวิจัยด้านบัญชีได้อีกด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าการใช้ AI มีข้อดีและข้อเสียอะไรบ้าง สุดท้าย Microsoft Copilot ผู้ช่วยอัจฉริยะของนักบัญชี
ก่อนอื่นมารู้จักกันก่อนว่า AI คืออะไร มันพัฒนามายังไง และทำไมถึงกลายเป็นเพื่อนคู่คิดของการบริหารธุรกิจยุคนี้
ปัญญาประดิษฐ์คืออะไร ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ย่อมาจาก Artificial Intelligence คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีฟังก์ชันที่สามารถทำงานได้เหมือนกับมนุษย์ และสามารถเลียนแบบการทำกิจกรรมของมนุษย์ได้ เช่น การเรียนรู้ การวางแผน และการแก้ไขปัญหาต่างๆ เป็นตัวช่วยมนุษย์ในการคิด ซึ่งจะเน้นไปในเรื่องของการประมวลผล และการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เพราะ AI สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วกว่าสมองของมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกัน AI ยังไม่สามารถทำหน้าที่ที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสได้ ปัญญาประดิษฐ์เป็นสาขาเฉพาะทางในวิทยาการคอมพิวเตอร์ ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างระบบที่สามารถเลียนแบบสติปัญญาและความสามารถในการแก้ไขปัญหาของมนุษย์ ปัญญาประดิษฐ์ทำได้โดยการรับข้อมูลจำนวนมาก ประมวลผล และเรียนรู้จากอดีต เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาในอนาคต โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั่วไปจำเป็นต้องอาศัยการแทรกแซงจากมนุษย์ เพื่อแก้ไขข้อบกพร่อง และปรับปรุงกระบวนการต่างๆ วิวัฒนาการของ AI ยุคเริ่มต้น ทศวรรษ 1950 การกำเนิดของ AI รากฐานของ AI เริ่มต้นขึ้นในทศวรรษ 1950 โดยมีอลัน เทอริงเป็นผู้บุกเบิกสำคัญ ที่เสนอแนวคิดเรื่อง Turing Test เพื่อทดสอบความสามารถของเครื่องจักรในการแสดงพฤติกรรมเหมือนมนุษย์ AI เชิงสัญลักษณ์ Symbolic AI นักวิจัยพยายามสร้างระบบที่สามารถใช้เหตุผล และแก้ไขปัญหาตามกฎเกณฑ์เชิงตรรกะ ระบบผู้เชี่ยวชาญ Expert System ในทศวรรษ 1980 ระบบเหล่านี้ได้รับความนิยม โดยเป็นโปรแกรมที่เลียนแบบความรู้และความเชี่ยวชาญของมนุษย์ในสาขาเฉพาะ
ยุคที่สอง 1990 การกลับมาของ Machine Learning ด้วยข้อมูลปริมาณมหาศาลและพลังการประมวลที่สูงขึ้น การเรียนรู้ของเครื่องจักรได้รับความสนใจอีกครั้ง ทำให้คอมพิวเตอร์เรียนรู้จากข้อมูลได้โดยไม่ต้องเขียนโปรแกรมอย่างชัดเจน 2010 การกลับมาถึงของ Deep Learning การเรียนรู้เชิงลึก ซึ่งใช้โครงข่ายประสาทเทียมหลายชั้น ได้ปฏิวัติวงการ AI ทำให้เกิดความสำเร็จที่ไม่เคยมีมาก่อนในด้านการจดจำภาพ การประมวลผลภาษาธรรมชาติ และการแปลภาษา ปัจจุบัน 2010 Generative AI โมเดลภาษาขนาดใหญ่ เช่น GPT ทำให้ AI สามารถสร้างข้อความ รูปภาพ และเนื้อหาอื่น ๆ ที่เหนือมนุษย์ได้อย่างน่าทึ่ง และเปิดให้ใช้งานได้ทั่วไปมากขึ้น ปัจจุบัน Agentic AI AI ในยุคปัจจุบันกำลังพัฒนาไปสู่ Agentic AI ที่มีความสามารถในการทำงานและแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องอาศัยคำสั่งจากมนุษย์โดยตรง ต่อมาประเภทของ AI 1. Narrow AI Weak AI ทำงานเฉพาะด้านเก่งในงานที่กำหนด 2. General AI Strong AI ฉลาดเทียบมนุษย์ เรียนรู้ คิดวิเคราะห์ ปรับตัวได้ ทำงานได้หลากหลายไม่จำกัดเฉพาะงาน 3. Super Intelligent AI ฉลาดเกินมนุษย์ทุกด้าน ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา ความเร็วในการประมวลผล
เมื่อรู้จักกันแล้ว ลองมาดูกันว่า AI เข้าไปอยู่ในงานบัญชีได้ยังไง และมีตัวอย่างการประยุกต์ใช้ที่น่าสนใจอะไรบ้าง
การใช้ AI กับงานด้านบัญชี AI ช่วยประมวลผลเอกสารบัญชีและการเงิน ใช้ AI OCR อ่านและดึงข้อมูลเอกสาร เช่น ใบแจ้งหนี้ ใบเสร็จ ใบสั่งซื้อ หรือ Bank Statement AI ทำให้ขั้นตอนทางบัญชีเป็นอัตโนมัติ รวมข้อมูลทั้งหมดให้อยู่ในมาตรฐานเดียว และเข้าถึงได้ทุกทีม AI แชทบอทตอบคำถามลูกค้า ใช้แชทบอทเป็นด่านหน้าในการให้บริการลูกค้า ตอบคำถาม FAQ ได้อัตโนมัติ เช่น ยอดคงเหลือในบัญชี สถานะการชำระเงิน การติดตามใบแจ้งหนี้ AI วิเคราะห์ข้อมูลได้รวดเร็วและแม่นยำ ใช้ Big Data AI รวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งเข้าสู่ฐานข้อมูลกลางบนคลาวด์วิเคราะห์ข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ ช่วยให้เข้าถึงข้อมูลทุกที่ทุกเวลา AI ป้องกันการทุจริตและฉ้อโกง ใช้ Machine Learning ตรวจสอบธุรกรรม และตั้งค่าสถานะเตือนเมื่อพบความผิดปกติ RPA และระบบอัตโนมัติช่วยติดตามธุรกรรมรายวันได้อย่างต่อเนื่อง ตัวอย่าง AI ที่ใช้ในงานบัญชี ซอฟต์แวร์ OCR สามารถที่จะดึงและนำ field ของข้อมูลที่ต้องการจากเอกสารประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร PO ใบแจ้งหนี้ และใบเสร็จรับเงินได้แบบอัตโนมัติ เพื่อให้ทีมบัญชีสามารถจับคู่ข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว หรือซอฟต์แวร์ OCR สามารถที่จะแบ่งไฟล์ Bank Statement ที่เป็นไฟล์ PDF ให้เป็นไฟล์ Excel หรือไฟล์ CSV ได้เช่นกัน เพื่อทำให้การประมวลผลข้อมูลต่างๆทำได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ประโยชน์ของการนำ OCR มาใช้ในบัญชีและการเงิน 1. ลดต้นทุน ตัดขั้นตอนกรอกข้อมูลและตรวจสอบแบบแมนนวล ลดค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บและประมวลผลเอกสาร 2. ทำงานเร็วขึ้น เชื่อม OCR กับซอฟต์แวร์บัญชี ดึงและประมวลผลข้อมูลได้ในเวลาไม่ถึงนาที ลดงานแมนนวลกว่า 75% 3. เพิ่มความคล่องตัวในการจ่ายเงิน จัดการบัญชีเจ้าหนี้ บัญชีลูกหนี้ และการทำจ่ายแบบอัตโนมัติ 4. ฉลาดในการจัดการเอกสาร แยกประเภทเอกสาร เช่น ใบแจ้งหนี้ ใบสั่งซื้อ ใบเสร็จ และดึงข้อมูลได้ถูกต้อง 5. ข้อมูลแม่นยำขึ้น ใช้ AI และ ML เพิ่มความถูกต้อง พร้อมระบบรีวิวกรณี ค่าความมั่นใจต่ำ ช่วยลดข้อพิพาท 6. รองรับการขยายธุรกิจ จัดการเอกสารจำนวนมากได้สบาย 7. รักษาสิ่งแวดล้อม ลดการใช้กระดาษด้วยการแปลงเป็นดิจิทัล 8. สร้างแรงจูงใจให้พนักงาน ลดงานเอกสารซ้ำๆ ให้พนักงานได้โฟกัสงานเชิงวิเคราะห์ และสร้างมูลค่า
ตัวอย่าง AI ที่ใช้ในงานบัญชี ฟีเจอร์ AI ใน QuickBooks ช่วยจัดการงานประจำวันต่างๆ เช่น การจัดหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายและการติดตามรายได้อัตโนมัติ ช่วยลดภาระงานที่ต้องทำด้วยมือได้อย่างมาก นอกจากนี้ซอฟต์แวร์ยังมีรายงานทางการเงินเชิงคาดการณ์ ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้คาดการณ์ปัญหากระแสเงินสดที่อาจเกิดขึ้นและตัดสินใจทางการเงินได้อย่างชาญฉลาดยิ่งขึ้น คุณสมบัติหลัก จัดหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายอัตโนมัติ ลดงานป้อนข้อมูลและข้อผิดพลาดจากมนุษย์ ติดตามรายรับรายจ่ายแบบเรียลไทม์ ช่วยให้เห็นภาพรวมการเงินชัดเจนทันที คาดการณ์กระแสเงินสดล่วงหน้าด้วย AI วิเคราะห์แนวโน้มและข้อมูลในอดีต เพื่อบริหารสภาพคล่อง รายงานทางการเงินเชิงคาดการณ์สนับสนุนการวางแผนงบประมาณ การลงทุน และการเติบโต ข้อมูลเชิงลึกเฉพาะธุรกิจ แนะนำแนวทางปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพทางการเงิน บูรณาการกับ Bank Feed นำเข้าธุรกรรมและกระทบยอดอัตโนมัติ แดชบอร์ดทางการเงินปรับแต่งได้แสดงตัวชี้วัดสำคัญเพื่อการตัดสินใจที่รวดเร็ว Xero ซอฟต์แวร์บัญชีบนคลาวด์ยอดนิยม ใช้ประโยชน์จาก AI เพื่อลดความซับซ้อนการทำบัญชีและทำให้งานบัญชีมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความสามารถด้าน AI ของแพลตฟอร์มช่วยปรับปรุงกระบวนการทางการเงิน ลดการใช้แรงงานคน และเพิ่มความแม่นยำ ทำให้ Xero เป็นโซลูชันที่นักบัญชีและเจ้าของธุรกิจต่างเลือกใช้ คุณสมบัติหลัก การกระทบยอดอัตโนมัติ ใช้ AI จับคู่ธุรกรรมกับใบแจ้งหนี้และใบเสร็จ ลดข้อมูลผิดพลาดและทำงานรวดเร็ว การจัดการใบแจ้งหนี้ ส่งติดตามและแจ้งเตือนใบแจ้งหนี้ค้างชำระอัตโนมัติ ช่วยบริหารกระแสเงินสดได้ดีขึ้น รายงานทางการเงินด้วย AI มอบข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับกระแสเงินสด กำไร และค่าใช้จ่าย เพื่อการตัดสินใจที่แม่นยำ ฟีดธนาคารแบบเรียลไทม์ ซิงค์ข้อมูลกับธนาคารทุกวัน ทำให้ตรวจสอบธุรกรรมได้ทันที การติดตามค่าใช้จ่าย จัดหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายอัตโนมัติ และบูรณาการกับเครื่องมือเก็บใบเสร็จ ลดภาระงานเอกสาร
ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่าง AI ที่ใช้ในงานบัญชีค่ะ Fathom โดดเด่นในฐานะเครื่องมือวิเคราะห์ทางการเงินที่ขับเคลื่อนด้วย AI ซึ่งออกแบบมาเพื่อนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับผลการดำเนินงานของธุรกิจ Fathom ช่วยให้ธุรกิจต่างๆ สามารถเข้าใจข้อมูลทางการเงินที่ซับซ้อนและแปลงข้อมูลเหล่านี้ให้เป็นข้อมูลเชิงลึกที่นำไปปฏิบัติได้จริงค่ะ ด้วยการใช้ประโยชน์จาก AI แพลตฟอร์มนี้ช่วยให้บริษัทต่างๆ ตรวจสอบสถานะทางการเงินและผลการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น จึงเป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพและมีคุณค่าสำหรับนักบัญชีและผู้จัดการทางการเงินค่ะ และนี่คือคุณสมบัติหลักนะคะ การคาดการณ์ด้วย AI ทำนายผลการดำเนินงานล่วงหน้า ช่วยวางแผนและจัดสรรทรัพยากรได้แม่นยำ การเปรียบเทียบประสิทธิภาพ วิเคราะห์ผลการดำเนินงาน เทียบกับมาตรฐานอุตสาหกรรม หรือเป้าหมายภายใน การวิเคราะห์สถานการณ์จำลองความเป็นไปได้ของรายได้ ค่าใช้จ่าย หรือผลลัพธ์ต่างๆ เพื่อเตรียมรับมือ แดชบอร์ดที่ปรับแต่งได้ แสดงข้อมูลสำคัญในรูปแบบเข้าใจง่าย พร้อมข้อมูลเชิงลึกที่ชัดเจน และรายงานทางการเงินแบบภาพ สร้างกราฟิกการแสดงผลที่ช่วยให้เข้าใจแนวโน้ม และตัวชี้วัดได้รวดเร็วค่ะ
ไม่ใช่แค่การทำงานประจำเท่านั้น แต่ AI ยังช่วยผลักดันงานวิจัยทางบัญชีได้ด้วย ลองเปิดโลกการวิจัยผ่านมุมมองใหม่กับ AI กัน
ต่อไปนะคะจะเป็นการใช้ AI ในการจัดทำงานวิจัยค่ะ Consensus นะคะจะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยค้นหางานวิจัยด้วย AI ช่วยให้ผู้ใช้เข้าถึงข้อมูลจากบทความวิชาการได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เพียงพิมพ์คำถามในภาษาธรรมดา ระบบจะสรุปคำตอบจากแหล่งข้อมูลวิจัยที่เชื่อถือได้ เหมาะสำหรับนักวิจัย อาจารย์ นิสิต นักศึกษา หรือผู้ที่ต้องการข้อมูลที่มีหลักฐานรับรอง ช่วยประหยัดเวลาในการค้นคว้า และสนับสนุนการตัดสินใจด้วยข้อมูลจากงานวิจัยจริงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น SciSpace ค่ะ SciSpace เป็นแพลตฟอร์มที่ผู้ช่วยวิจัยใช้ AI เพื่อช่วยนักวิจัยค้นหา วิเคราะห์ และสรุปบทความวิชาการ จากแหล่งข้อมูลกว่า 200 ล้านรายการทั่วโลก ด้วยฟีเจอร์ Chat with PDF และ Copilot ผู้ใช้สามารถสนทนาและตั้งคำถามกับเอกสารวิจัยได้โดยตรง ช่วยให้การทบทวนวรรณกรรม และการเขียนวิจัยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น SciSpace จึงเป็นเครื่องมือที่เหมาะสำหรับนักวิจัย นักศึกษา และผู้ที่สนใจงานวิชาการที่ต้องการเพิ่มความรวดเร็วและแม่นยำในการทำงานวิจัยด้วยค่ะ
3.1 การใช้ AI ในการจัดทำงานวิจัยนะครับ โปรแกรม Qubit เครื่องมือที่ช่วยในการเขียนและปรับปรุงข้อความเป็นภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานวิจัยช่วยให้นักวิจัยสามารถพัฒนาการเขียนให้ชัดเจนกระชับและถูกต้องตามหลักภาษาอีกทั้งยังช่วยในการสรุปเนื้อหา ตรวจสอบไวยากรณ์และปรับโครงสร้างประโยคให้เหมาะสม ช่วยประหยัดเวลาในการเขียนและแก้ไข ในส่วนโปรแกรมต่อไปโปรแกรม Napkin AI นะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างอินโฟกราฟิกที่ช่วยสรุปข้อมูลและแนวคิดให้อยู่ในรูปแบบภาพอย่างเข้าใจง่าย เหมาะอย่างยิ่งกับงานวิจัยช่วยถ่ายทอดผลการศึกษา แนวคิดหรือกระบวนการวิจัยทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้ครับ ความน่าสนใจในการนำเสนอทั้งยังประหยัดเวลาในการออกแบบ ช่วยให้นักวิจัยสามารถสื่อสารผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันสมัยครับ Dimension Research GPT เป็นเครื่องมือบนแพลตฟอร์ม GPT ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยค้นหาวิเคราะห์ และสรุปงานวิจัยได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำ มีบทบาทสำคัญในการลดเวลาในการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมครับ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวิเคราะห์เอกสารวิชาการ และช่วยให้นักวิจัยเข้าถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้ง่ายขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทำงานวิจัยอย่างมีประสิทธิภาพในยุคดิจิตอล พร้อมรองรับการประยุกต์ใช้ทั้งด้านวิชาการ ด้านการศึกษา และอุตสาหกรรมต่างๆ ครับ Clarivate เป็นฐานข้อมูลการอ้างอิงทางวิชาการระดับโลกที่มีความน่าเชื่อถือสูง ผนวกกับการใช้ AI เพื่อช่วยให้การค้นหาอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมคุณภาพงานวิจัย โดยช่วยให้นักวิจัยสามารถเข้าถึงบทความวิชาการคุณภาพได้ และสามารถให้ AI ช่วยวิเคราะห์ถึงงานวิจัยต่างๆ ที่มีอยู่ในฐานข้อมูล เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักวิจัยสาขาต่างๆ ครับ
ตัวอย่าง AI ที่ใช้ในการจัดทำงานวิจัย 1. SciSpace SciSpace เป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนาด้วย AI เพื่อช่วยให้นักวิจัย และผู้สนใจงานวิชาการสามารถค้นหา วิเคราะห์ และสรุปผลข้อมูลจากบทความวิชาการ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครอบคลุมแหล่งข้อมูลกว่า 2 ล้านรายการทั่วโลก คุณสมบัติเด่น Chat with PDF สนทนาและตั้งคำถามกับบทความวิจัยหรือเอกสาร PDF ได้โดยตรง Copilot ผู้ช่วยอัจฉริยะที่ช่วยอธิบาย สรุป และให้คำตอบจากข้อมูลในงานวิจัย การสรุปและการวิเคราะห์อัตโนมัติ ลดเวลาการทบทวนวรรณกรรมและเพิ่มความแม่นยำในการทำความเข้าใจเนื้อหา ประโยชน์หลัก 1. เร่งกระบวนการค้นหาและเขียนงานวิจัย 2. ลดความซับซ้อนในการอ่านบทความที่มีเนื้อหายาก 3. สนับสนุนการทำงานวิจัยที่มีคุณภาพและน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับนักวิจัย อาจารย์ นิสิต หรือนักศึกษา และผู้สนใจงานวิชาการที่ต้องการทำงานอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพและมีหลักฐานรองรับ 2. Quillbot Quillbot เป็นเครื่องมือดิจิทัลที่ออกแบบมาเพื่อช่วยพัฒนาการเขียนภาษาอังกฤษให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของงานวิจัย ช่วยให้นักวิจัย นักศึกษา และผู้เขียนบทความ สามารถปรับปรุงเนื้อหาได้อย่างมีมืออาชีพ คุณสมบัติเด่น Paraphrasing and Rewriting ปรับโครงสร้างประโยคให้กระชับชัดเจน และถูกต้องตามหลักภาษา Summarizer สรุปเนื้อหาให้สั้นลงแต่ยังคงสาระสำคัญ Grammar Checker ตรวจสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์ AI Detector ตรวจสอบได้ว่าข้อความนั้นถูกสร้างขึ้นโดย AI หรือไม่ ประโยชน์หลัก 1. ประหยัดเวลาในการเขียนและแก้ไขเอกสาร 2. เพิ่มความแม่นยำและคุณภาพของงานเขียนวิชาการ 3. เป็นผู้ช่วยดิจิทัลที่ตอบโจทย์การทำวิจัยในยุคใหม่ ตัวอย่างที่ 3 Napkin AI Napkin AI เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยเปลี่ยนข้อมูลเชิงวิชาการและแนวคิดที่ซับซ้อนให้อยู่ในรูปแบบของอินโฟกราฟิกที่เข้าใจง่ายและดึงดูดสายตา เหมาะสำหรับการสื่อสารผลงานวิจัยและนำเสนอข้อมูลให้เข้าถึงผู้ฟังได้รวดเร็วยิ่งขึ้น คุณสมบัติเด่น แปลงข้อมูลเชิงวิชาการให้เป็นภาพที่ชัดเจนและกระชับ ออกแบบอินโฟกราฟิกได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้ทักษะด้านการกราฟิกสูง เหมาะสำหรับการนำเสนอผลการศึกษา กระบวนการวิจัย หรือแนวคิดเชิงทฤษฎี ประโยชน์หลัก 1. ประหยัดเวลาในการออกแบบสื่อสาร 2. เพิ่มความน่าสนใจและความเข้าใจในการนำเสนอ 3. ทำให้การสื่อสารงานวิจัยมีความทันสมัยและเข้าถึงผู้ฟังได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สุดท้ายมาทบทวนกันหน่อยว่า AI ในงานบัญชีมีทั้งด้านบวกและด้านที่ต้องระวัง อะไรคือข้อดีข้อเสียที่เราควรรู้ก่อนก้าวต่อไป
เราจะมาพูดถึงข้อดีของ AI ครับ ข้อ 1 เพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำ เหมาะสำหรับงานซ้ำๆ ถูกทำอัตโนมัติ ลดเวลาการทำงานและความผิดพลาด 2. การวิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูง ประมวลผลข้อมูลจำนวนมากได้เร็ว ระบุรูปแบบคาดการณ์แม่นยำ และตรวจจับความผิดปกติได้ 3. จับการฉ้อโกงและการจัดการความเสี่ยง ตรวจสอบธุรกรรมแบบเรียลไทม์ พบพฤติกรรมผิดปกติและแจ้งเตือนทันที 4. การประหยัดต้นทุน ลดแรงงาน เพิ่มประสิทธิภาพ จัดสรรทรัพยากรอย่างเหมาะสมเพื่อกำไรที่สูงสุด ข้อเสียของ AI นะครับ 1. ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยของข้อมูล เสี่ยงต่อการรั่วไหลและการเข้าถึงข้อมูลที่ไม่ได้รับอนุญาต 2. ความกังวลเกี่ยวกับการย้ายงาน งานบัญชีบางส่วนถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติ 3. การพึ่งพา AI มากเกินไป อาจทำให้ขาดการวิเคราะห์และความคิดที่รอบคอบ 4. ค่าใช้จ่ายการลงทุนเริ่มต้นสูง ลงทุนในซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ โครงสร้างพื้นฐาน และการฝึกอบรมบุคลากรครับ
การประยุกต์ใช้ Microsoft Copilot ในงานด้านบัญชี Microsoft Copilot คือผู้ช่วยปัญญาประดิษฐ์ AI อัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และความคิดสร้างสรรค์ในชีวิตประจำวัน และที่ทำงานโดยใช้ Copilot ใช้ AI ขั้นสูงจาก OpenAI GPT-4 Model ผสมผสานกับข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลในแอปพลิเคชันของ Microsoft เช่น Word Excel PowerPoint Outlook Teams เพื่อช่วยคุณทำงานต่างๆ ตั้งแต่การค้นหา การเขียน การวิเคราะห์ข้อมูล การสร้างสรรค์เนื้อหา โดยไปจนถึงการทำงานอัตโนมัติ การใช้ Copilot กับงานด้านบัญชี การสรุปวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน กระทบยอดรายการชำระเงิน ใช้ Copilot ใน Excel เพื่อรวบรวมข้อมูลทางการเงินจากระบบ เช่น SAP หรือ Dynamics 365 เพื่อทำการกระทบยอดรายการ สร้างรายงานทางการวิเคราะห์ Copilot ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน สร้างรายงาน และให้ข้อมูลเชิงลึกที่ถูกต้องจากระเบียนข้อมูลต่างๆ การวิเคราะห์การดำเนินงาน สามารถใช้ Copilot เพื่อติดตามข่าวสาร แนวโน้ม และวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานด้านการเงินได้ การจัดการเอกสารและอีเมล ร่างและสรุปเนื้อหา Copilot สามารถช่วยร่างอีเมล สรุปเทรดอีเมลที่ยาว หรือสร้างเนื้อหาในการจัดการปฏิทิน ช่วยในการหาเวลาว่างสำหรับการประชุม สร้างการนัดหมาย และจัดการปฏิทินได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานร่วมกันเป็นทีม สื่อสารในทีม Copilot ใน Microsoft Teams เพื่อสรุปข้อความที่ยังไม่ได้อ่าน หรือค้นหาข้อมูลที่อยู่ในเอกสารหรือบทสนทนา ปรับปรุงการทำงานร่วมกัน ช่วยปรับปรุงช่องทางการสื่อสารระหว่างสมาชิกในทีมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การใช้ Copilot เพื่อนำเสนอกับงานด้านบัญชี การวิเคราะห์ข้อมูลใน Excel ใน Excel สามารถนำสูตรวิเคราะห์ชุดข้อมูลขนาดใหญ่ ค้นหาแนวโน้ม สร้างกราฟ หรืออธิบายข้อมูลเชิงลึกผ่านการพิมพ์คำสั่งภาษาธรรมชาติ การสนับสนุนการตัดสินใจ ให้ข้อมูลเชิงลึกแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับแนวโน้มทางการเงินและคำแนะนำเชิงกลยุทธ์ ให้ฝ่ายบริหารตัดสินใจโดยอิงข้อมูลได้เร็วยิ่งขึ้น
เอาละครับ จบไปแล้วกับเรื่อง AI กับงานบัญชี สรุปง่ายๆ คือ AI ไม่ได้มาแทนคน แต่ช่วยให้เราทำงานซ้ำๆ ได้น้อยลง และมีเวลามากขึ้นในการวิเคราะห์และตัดสินใจ
ถ้าเริ่มลองใช้ AI จากเรื่องเล็กๆ เช่นสแกนเอกสาร หรือวิเคราะห์รายงาน จะช่วยให้ชีวิตทำงานง่ายขึ้น AI กับคนทำงานบัญชีทำงานคู่กันได้ แล้วอนาคตก็จะสะดวกและแม่นยำขึ้น ขอบคุณที่รับชมครับ